สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ รวมหวยซองงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสามค่ะ ในชุดนี้นะคะก็จะเป็นชุดก่อนออกรางวัลนะคะ เพราะว่าเวลาใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีข้อมูลที่เรา ยังได้มาไม่ครบก็มีนะคะ ก็ไม่เป็นไรก็ดูเท่าที่เราหาได้นะคะ คนเราจะถูกนะคะ ชอบเลขไหนมันมีดวงมันก็จะถูกเองนะคะ ถ้าไม่มีดวงต่อให้ชอบเลขไหนมากที่สุดก็ยังไม่ถูกเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าดวงมันจะไม่ถูกเนาะ โอเคค่ะ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงการนำเสนอนะคะ นำนำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูได้ติดตามนะคะ หวยไทยค่ะ จากแอดแมวนะคะ ก็ให้รูดหนึ่งวิ่งหนึ่งนะคะ ก็จะมี ชุดนี้เป็นชุดบนล่างนะคะ งวดที่แล้วน่าจะหลุดนะคะ ชุดนี้ แอดแมวนะคะ งวดที่แล้วหลุดเนาะ ต่อมานะคะ ธนศักดิ์นะคะ สำหรับเลขสองตัวบนให้ดูที่ตัววงกลมนะคะ ก็จะเป็นตัวเน้นนะคะ แล้วก็มีชุดสามตัวให้ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามอยู่ก็ นำเสนอแล้วนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่า จะชอบด้วยไหมนะคะ ไม่รู้เนาะ แคปหน้าจอนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดสองตัวล่างนะคะของ ธนาศักดิ์นะคะ ก็จะเป็นเลขที่เน้นเน้นให้นะคะ ก็จะอยู่ในวงกลม สีแดงนะคะ ตัวที่เน้น ที่ติดเลขแปดคือแปดห้าและแปดสามนะคะ ก็เจนนี่จะบอกว่าเป็นคนที่ชอบเลขแปดมากในงวดนี้นะคะ ทั้งบนและล่างเลยค่ะ ก็ขอให้แปด เดินทาง เดินทางมาพบกัน <laughs> ทั้งสองตัวบน สามตัวบน ทั้งล่าง ขอให้มาครบนะคะ งวดนี้ก็ เนาะ ส่วนใหญ่เลขมันจะมาเหมือนกันนะคะ เหมือนงวดที่แล้ว มาหกแล้วก็ยังมาล่างได้อีกนะคะ มาทั้งบนและล่างนะคะ ในงวดนี้ก็ คอยดูนะคะว่าจะเป็นเลขอะไรที่จะมาคู่กันทั้งบนและล่างหรือเปล่านะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดจับชนกันนะคะ ก็จะมีข้อมูลของอาแปะนะคะ แล้วก็จะมีข้อมูลของ อาจารย์หลายๆท่านนะคะ นำมาจับ คู่สองตัวนะคะ จากข้อมูลสิบหน่วยบนก็ ให้เด่นหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะแล้วก็มาจับคู่กันกับสิบบนนะคะ ก็จะได้คู่ชุด สองตัวตรงๆค่ะ ถ้าถามนะคะถ้าถามเจนนี่เจนนี่คิดว่าแปดนะคะแปดเด่นนะคะในงวดนี้ เนาะ เด่นบนนะคะเด่นทั้งบนเด่นทั้งล่างแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะคะ แคปหน้าจอนะคะ เขาค้อรอเธอนะคะอันนี้ก็จะเป็นคู่ชุดสามตัวตรงนะคะจากเจ็ดสูตรเจ็ดข้อมูลนะคะรวมทั้งหมดสิบสองชุดนะคะ ถ้าชอบแปดให้ติดที่เลขแปดเอาไว้นะคะ แคปหน้าจอนะคะ
Mommy, I have good.
ต่อมาค่ะ แอดสมบูรณ์พวงเกตนะคะอันนี้ก็จะเป็นเลขที่สรุปให้แล้วนะคะเป็นชุดสรุปนำเสนอนะคะ ชุดสรุปเด่นปักหลัก ร้อยสิบหน่วยนะคะแล้วก็จับเป็นสามตัวตรงๆนะคะก็ได้เน้นๆนะคะเจนนี่ไม่ไม่ไม่รู้นะคะว่าหวยจะออกมาแบบนี้อีกหรือเปล่านะคะ ก็ไม่รู้นะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ <laughs> ตองเชียวแหละ หวยตองเหรอคะศูนย์ศูนย์ศูนย์จะออกดีไหม มันไม่น่าจะออกนะคะ ศูนย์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  อ่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะไม่มีใครรู้นะคะ ต่อมาค่ะ แอดโคราชกับเขยเหนือนะคะก็จะมา
That's me.
No
Who is that then?
นั่นไม่ใช่แอดโซราซะหน่อย ก็ เลขวิ่งล่างของคนโคราชนะคะก็มา จับชนกับเขยเหนือนะคะสำหรับเลขเด่นล่างนะคะก็ปะทะกันเข้าที่ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า นะคะแล้วก็สี่สี่ สี่ห้า สี่เจ็ดและสี่เก้านะคะก็จะเป็นคู่ชุดที่คัด คัดเอาเป็นเลขเด่นนะคะเขาเลือกเด่นสี่แล้วก็หนึ่งนะคะตามเลขวิ่งเนาะ ก็ ถ้าสูตรเดินทั้งคู่ก็ ปังแน่ๆค่ะ ต่อนะคะคนโคราชอีกชุดหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นลอตเตอรี่นะคะแล้วก็เลขวิ่งวิ่งบนล่างห้าและเจ็ดนะคะวิ่งบนสองกับเก้าวิ่งล่างหนึ่งกับสี่นะคะก็จะเป็น เลขวิ่งของคนโคราชเนี่ยบนเขาให้สองกับเก้าเป็นเลขวิ่งนะคะ แล้วก็วิ่งทั้งบนและล่างก็มีห้ากับเจ็ดด้วยเนาะก็จะเป็น แล้วแต่สูตรนะคะ สูตรหนึ่งสูตรสองอะไรก็แล้วแต่นะคะ บางคนอาจจะสงสัยเนาะ มีลอตเตอรี่ให้ด้วยนะคะ เก้าสามห้า นะคะ สี่ เก้าเจ็ด นะคะ เป็นเลขท้ายลอตเตอรี่เนาะ โอเค ต่อค่ะ อาจารย์โกยนะคะ อาจารย์โกยบ้านไร่ ก็จะมีเลขบน สี่กับหก เด่นล่าง สองกับสาม เด่นนะคะ แล้วก็ดูที่ตัว ปากกาสีแดงวงกลมนะคะ ก็จะเป็นตัวเด่นนะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้ไม่รู้จริงไม่จริงนะคะ เอามานำเสนอนะคะ เป็นเลขลับแต่ลับกองฉลากนะคะ ก็จะมี แปดเจ็ด โอ้ ขออภัย แปดเก้า เก้าแปด เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด นะคะ การพลาดเขาให้มาแค่นี้ก็ไม่รู้นะคะ เอา เอามาให้ดูกันนะคะ เจนนี่ไม่รู้ว่าอะไรยังไงเนาะ ก็ ให้ดูนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเลขของ อาจารย์ท่านนี้นะคะ ก็โอเคนะคะ เดินดีนะคะ ในงวดนี้นะคะ บนให้ ห้า กับ เจ็ด นะคะ เต็ง ห้า นะคะ ก็ ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด เนี่ยมันดังมากเลยนะทุกคน มันดังมากๆเลยนะคะ ก็จะมีคู่ชุด สาม ตัวด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นล่างนะคะ ล่างให้ สาม กับ เจ็ด เต็ง เจ็ด นะคะ ก็ให้เด่น เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สาม นะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ พลอพโทเพลย์เกมเหรอลูก ต่อมานะคะ ข้อมูลของแอดวันชัยนะคะ สูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย บนนะคะ ก็ดึงเด่นได้ สี่สองห้า เก้าสองห้า นะคะ ก็จะบอกว่า สองห้า ก็เป็นเลขดังเช่นกันนะคะ เป็นเลขดังเหมือนกันเนาะ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ ต่อมานะคะ เอ่อ ของอาจารย์ท่านนี้นะคะ ก็ให้ เลข สาม ตัวนะคะ สี่เก้าห้า เก้าห้าศูนย์ นะคะ เป็นเลขชุดนะคะ ได้แล้วเนาะ ต่อมาสายฟ้านะคะ เลขบนและล่างนะคะ แคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ยังมีอีกชุดหนึ่งนะคะ เป็นการ อุ๊บ เบบี้ แขนนะลูก stop it เป็นการจับชนกันนะคะ จากข้อมูลของอาจารย์หลายๆท่านนะคะ ก็จะได้ชนกันมากที่สุดคือ สองห้า และ ห้าสอง นะคะ สองห้า ห้าสอง ล่างนะคะ ก็จะบอกว่า สองห้า มันก็ดังอยู่แล้วนะคะ สองห้า เป็นเลขดังอยู่แล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะคะ ต่อมาค่ะ คนสุรินทร์นะคะ หวยคนสุรินทร์ สองตัวนะคะ ต่อมานะคะ แต้มล่างของแอดวันชัยนะคะ แล้วก็ใช้ข้อมูลของแอดพสุกนะคะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะคะ สิบล่างและก็หน่วยล่างนะคะ ก็จะได้ตามแต้มเท่านี้เลยนะคะ สำหรับใครที่ใช้แต้มนะคะ ก็ ดูได้นะคะ เพราะว่าแต้มก็มีเข้ามีหลุดนะคะ เนาะ หรือว่าจะหาตัวเลขดับมาตัดดับอีกทีก็ได้นะคะ แต่ทีนี้เจนนี่ไม่รู้ว่าหลักสิบและหน่วยล่างของอาจารย์ท่านเนี่ยจะเดินอย่างไรนะคะ ไม่ยังไม่เคยติดตามมานะคะ ถ้าใครติดตามมาก็ขอขอคำแนะนำด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อมูลของท่านนี้นะคะ ก็จะเป็นเลขที่โอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่ะซูมอาจจะมองกันไม่เห็นนะคะ ส่วนใหญ่จะมาล่างหรือบางทีก็มาบนนะคะ สำหรับชุดนี้เป็นลายมือปากกานะคะ ก็จะเลือนลางนะ ไม่ชัดเจนเนาะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะคะ สำหรับเลขสองตัวนะคะ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า แปดสอง แปดสาม แปดห้า เก้าสอง เก้าสาม และ เก้าห้า นะคะ สำหรับชุดนี้นะ ได้แล้วเนาะโอเคค่ะ ก็นี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะคะของเลขสองตัวบนล่างนะคะ หวยรวมเนาะ ก็เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ